สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่กับขบวนรถตราที่ 234 ต้นทางสุรินทร์ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง กับซีรีส์วันหยุดหรรษาพาวุรถไฟ EP นี้ อัปเดตโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ช่วงแก่งคอยถึงสระบุรี บรรยากาศเป็นยังไง เชิญชมคลิปได้เลยครับ หลังจากวันนี้นะครับ แอดมินได้เดินทาง ตะลุยอัปเดตลอดอุโมงค์ครั้งแรกนะครับ ด้วยขบวน 135 และขบวน 234 โดยวันนี้ใช้กล้อง GoPro 11 เป็นดำเนินการถ่ายนะครับ ตลอดแนวเส้นทางเลยทีเดียว โดยสักครู่ขบวนรถก็จะเข้าสู่สถานีรถไฟชุมทางแก่งคอยแล้วนะครับ บรรยากาศยามเที่ยงๆนะครับ ที่สบายๆวันนี้วันที่บันทึกนั้นอากาศนั้นเย็นสบายเลยทีเดียว สถานีรถไฟชุมทางแก่งคอย วันนี้ผู้โดยสารมากมายเลยนะครับ เดินทางเข้าสู่ กรุงเทพมหานคร ที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นน่าจะเป็น Power Car ขบวนรถนำเที่ยว SRT Royal Blossom นะครับ ตอนนี้ขบวนรถได้เคลื่อนออกจากสถานีไฟชุมทางแก่งคอยแล้วนะครับ ที่จอดอยู่ด้านหน้าจะเป็นชุดรถนำเที่ยว SRT Royal Blossom กับทริปเขื่อนป่าสักนั่งรถไฟลอยน้ำชมเขื่อน ชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ซึ่งแอดมินเพิ่งได้ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมานะครับ รู้สึกว่าประทับใจและดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับขบวนรถนำเที่ยว SRT Royal Blossom หัวรถจาก QSY นะครับกำลังกลับหัวริ้วขบวนนะครับ ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาที่ 234 ต้นทางสุรินทร์ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง อยู่ในพื้นที่ของสัญญาที่ 4-7 งานก่อสร้างยกระดับช่วงสระบุรีถึงแก่งคอย ระยะทางโดยรวม 12.99 กิโลเมตร รวมไปถึงงานก่อสร้างสถานีสระบุรี และปรับปรุงสถานีแก่งคอย ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัทซีวิลเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชน โดยมูลค่าการก่อสร้าง 8,560 ล้านบาท โดยวันนี้เป็นเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2567 นะครับ เป็นการทดลองกล้อง GoPro 11 อย่างยาวๆด้วยนะครับ ว่าจะทนสภาพอากาศและความร้อนได้แค่ไหน เมื่อบันทึกภาพเวลานานๆ ก็อัปเดตความคืบหน้ากันนะครับสำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูง ช่วงแก่งคอยถึงสระบุรีนะครับด้วยขบวนรถธรรมดา 234 ทุกทีเราจะเจอกันในช่วงปิดเทอมเล็กและปิดเทอมใหญ่นะครับ รอบนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับ เพื่อทดสอบกล้อง GoPro 11 Black โดยในพื้นที่นี้นะครับ ก็อัปเดตการก่อสร้างไปได้อย่างรวดเร็วมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะแนวเส้นทางตลอดแนวขนานกับทางรถไฟนะครับ อีกสักครู่หนึ่งขบวนรถก็จะเข้าสู่สถานีรถไฟชุมทางหนองบัวแล้วนะครับ ปกติแล้วแอดมินจะนั่งขบวน 135 ยาวๆนะครับจากสระบุรีถึงชุมทางแก่งคอย เพื่ออัปเดตโครงการก่อสร้างกันยาวๆ สถานีรถไฟชุมทางหนองบัว ซึ่งเป็นสถานีเล็กๆนะครับ ไว้สำหรับ ชุมทางโลคอลรถสายตะวันออก จากบ้านภาชีไป ชุมทางคลอง 19 ได้ง่ายเลยครับ ไม่ต้องเข้าสู่ชุมทางแก่งคอยเหมือนแต่ก่อน ส่วนใหญ่บริเวณนี้โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนั้น จะคืบหน้าไปได้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของสัญญาที่ 4-7 งานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับช่วง แก่งคอยถึงสระบุรี ระยะทางโดยรวม 12.99 กิโลเมตร รวมไปถึงงานก่อสร้างสถานีสระบุรี และปรับปรุงสถานีแก่งคอย ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัท ซีวิลเอนจิเนียริ่ง จำกัดมหาชน โดยมูลค่าการก่อสร้าง 8,560 ล้านบาท บริเวณนี้เป็นสถานีรถไฟความเร็วสูง และทางไกลสระบุรีแห่งใหม่นะครับ ใช้ไปทั้งคู่เลยนะครับทั้งรถไฟความเร็วสูง และรถไฟทางไกล ตอนนี้คืบหน้าไปอย่างมากทีเดียวเลยนะครับ โครงสร้างนั้นใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียว คล้ายๆกับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ของเราเลยนะครับ แรกๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โครงสร้างใหญ่โต พอสร้างเสร็จก็จะเกิดความสวยงามทันที เหมือนกับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ของเรา ตอนนี้โครงการรถไฟความเร็วสูงช่วงของสัญญาที่ 4-7 นั้น สระบุรีถึงแก่งคอย ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัทซีวิลเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชน ก่อสร้างเสร็จไปแล้ว 60.50% คืบหน้าไปได้มากเลยทีเดียวนะครับสำหรับในพื้นที่นี้ อีกสักครู่หนึ่งกับขบวนรถธรรมดาที่ 234 ต้นทางสุรินทร์ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง กำลังเข้าสู่สถานีรถไฟสระบุรีนะครับ รัศมีทางโค้งนั้นใกล้แนวทางรถไฟทางไกลมากเลยนะครับ สถานีรถไฟสระบุรี
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีสระบุรีไปแล้ว จึงรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านปอแป๊ก สถานีหนองสีดา สถานีหนองแซง เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ตอนนี้ขบวนรถได้เคลื่อนออกจากสถานีรถไฟสระบุรีนะครับ ข้างหน้านี้ตอม่อใหญ่เหลือเกินเลยนะครับ ระยะกว้างมากเลยทีเดียว ตอนนี้ขบวนรถอยู่ในช่วงสุดท้าย ของโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงในสัญญาที่ 4-7 นะครับ งานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับ ช่วงสระบุรีถึงแก่งคอย ระยะทางโดยรวม 12.99 กิโลเมตร รวมไปถึงงานก่อสร้างสถานีสระบุรี และปรับปรุงสถานีรถไฟแก่งคอย ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัทซีวิลเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชน โดยมูลค่าการก่อสร้าง 8,560 ล้านบาท ขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับการติดตาม และติดตามคลิปใหม่ใน EP ต่อไปกับซีรีส์วันหยุดหรรษาพาวุ่นรถไฟ สวัสดีครับ